สวัสดีครับบริษัท A.S.P. Controller System นะครับ วันนี้เราพามารีวิวแนะนำ ชุดไล่กระรอกนะผมหรือ ชุด ความถี่สูงนะผมตัวนี้ใช้สำหรับเปิดไล่กระรอกนะผมก็คือ สำหรับสวนลูกค้านะครับ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นสวนทุเรียนนะผมสวนทุเรียนที่โดนกระรอกเนี่ยมาเจาะ นะครับไม่ว่าจะเป็นกระรอกกระถิก นะผมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมาเจาะทุเรียนในฤดูที่ กำลังจะเก็บเกี่ยวนะครับทุเรียนเรากำลังจะขายได้นี่ก็คือโดนกระรอกเจาะแล้วนะครับก็คือเสียหาย บางเจ้าหรือว่าลูกค้าบางสวนเนี่ยเสียหายเป็นแสนนะผมเพราะว่า กระรอกเนี่ยมันเจาะแบบเม็ดเดียวพูเดียวแล้วมันก็ทิ้งเลยแล้วมันก็ไปเจาะใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเจาะทีนึงวันหนึ่งก็ประมาณ2-3 ลูกเนี่ยคือขั้นต่ำ สำหรับสวนใหญ่ๆเนี่ยโดนเยอะนะผมแล้วก็ บางทีโดนเป็นตัน นะครับรวมๆเป็นตันต่อปีเนี่ยทำให้เสียหายเนี่ยหลายแสนมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ดีไซน์ในเรื่องของ ระบบ ไล่กระรอกมาให้นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยที่ลูกค้าเอาไปใช้งานก็คือได้ผลนะผมก็คือเราไปแขวนที่ต้นทุเรียนนะผมที่ อยู่ บริเวณที่อยู่ริมป่านะผมหรือ กระรอกชอบมาเนี่ยต้นไหนกระรอกชอบมาเนี่ย นะครับเราเอาไปแขวนเอาไว้เลยรัศมีของมันก็จะ ค่อนข้างจะกว้าง นะผมถ้าเราต้องการแบบติดทั้งสวนอาจจะต้องใช้หลายๆตัวนะครับผมเพราะว่าพื้นที่เราถ้าเกิดมันใหญ่มากเนี่ยมันก็ ไม่ครอบคลุมนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการไล่ทุกๆจุดเลยเนี่ยเราก็ต้องใช้ ชุดไล่กระรอกเนี่ยหลายๆชุดไปติดตั้งเอาไว้ นะผมรัศมีของมันก็ค่อนข้างจะ เป็น100 เมตรอยู่เหมือนกันนะผมเท่าที่ ลูกค้าเคยลองนะผม ตัวนี้เนี่ย ความเสียหายจาก ที่เราเคย สอบถามลูกค้าที่เอาไปใช้งานนะผมก็คือต้นนะครับผมต้นที่แขวนเลยเนี่ยต้นที่แขวนเลยของ ตัวไล่กระรอกเนี่ยจะไม่มีเสียหายเลย นะครับผมจะไม่มีเสียหายเลยแล้วก็ ต้นรอบๆก็เหมือนกันนะครับรอบๆต้นที่เราแขวนตัวนี้ไว้ก็ไม่มีความเสียหายเหมือนกันนะครับกระรอกไม่มาเลยนะครับเพราะว่า ตัว ที่เราทำเนี่ยตัวไล่กระรอกเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว ส่งสัญญาณเสียงแบบ ความถี่สูงนะครับผมทำให้กระรอกเนี่ย นะครับหูที่เขาได้ฟังเนี่ยได้ยินเนี่ยนะครับผมมันไม่สามารถจะรับกับเสียงตัวนี้ได้ ทำให้ เขา จะต้องไปอยู่ไกลๆจุดนี้เลย นะครับผมเพราะว่า ตัวนี้มันดังมากนะครับดังขึ้นความถี่ที่กระรอกแบบไม่ชอบเลย นะครับส่วนตัวนี้เองเนี่ย จากที่เคยรีวิวไปนะผมตอนนั้นใช้เป็น ระบบโซลาร์เซลล์นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยลูกค้าบอกว่ากระรอกมันมาตั้งแต่ตี 5เลยตี 5มันไม่มีไฟฟ้า ไม่มีไฟอยู่แล้วนะครับไม่มีแสงสว่าง ในเรื่องของโซลาร์เซลล์เลยใช้ไม่ได้ ก็เลยดีไซน์อีกรุ่นหนึ่งมาก็คือเป็นไฟฟ้าเลยนะครับ ตัวนี้สามารถเสียบกับปลั๊กบ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้มีปลั๊กไปให้ นะครับ ชุดนี้แล้วก็สายจากตัวที่เราต้องไปแขวนเนี่ย กับตัวนี้นะครับ ยาว 10 เมตร นะผมยาวประมาณ 10 เมตรนะผมตัวนี้ที่มีไปให้นะครับ จากตัวกล่องนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเสียบอะแดปเตอร์เสียบไฟไว้ที่บ้านเราเนี่ย ตั้งเวลาไว้ดึงสายไป หรือจุดไหนที่เรามีปลั๊กไฟเราก็เสียบเลยนะผมกล่องนี้เป็นกล่องกันน้ำแล้วก็สามารถตั้งเวลาในการทำงานได้ เราก็ตั้งให้เวลาให้ลูกค้าก็คือตี 5นะครับให้มันทำงานเลย จนถึง6โมงเช้าหรือ8โมงเช้าที่กระรอกมันไม่มาแล้วเนี่ยก็คือมันก็จะ หยุดการทำงาน แล้วไปดังอีกทีหนึ่งช่วงเย็นนะครับตาม กระรอกหรือความต้องการลูกค้านะครับ ที่ เห็นว่ากระรอกมันมาช่วงไหนเนี่ยเราก็สามารถเซตเวลาเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ตัวนี้กล่องเป็นกล่องกันน้ำนะครับเป็นระบบ ทามเมอร์ดิจิตอลนะครับผมตัวนี้ตั้งวันเวลาในการทำงานได้นะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลย แล้วก็ตั้งได้หลายช่วงเวลานะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับ ทดสอบให้ฟังเสียงกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเบื้องต้นเดี๋ยว เราก็ใช้ สมมติเรามีปลั๊กเนี่ยเราก็เอาปลั๊กมานะครับผมเราก็เอาตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปปุ๊บไฟก็จะวิ่งเข้าไปที่ตัว ชุดอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะวิ่งไปที่ตัว ตัวนี้นะครับผมแล้วก็จ่ายให้กับตัว ไล่กระรอกชุดนี้นะครับผม เป็นระบบคลื่นความถี่สูงนะครับ ในการไล่กระรอกแล้วก็ตัวนี้ มันก็จะมีแสงออกมาด้วยนะครับเป็นแสงสีแดงเนี่ยทำให้กระรอกเนี่ยตกใจนะครับ แล้วก็ไม่ชอบเสียงไม่ชอบทั้งเสียงแล้วก็แสงที่กระพริบออกมาด้วยนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเราจะ test ให้ดูนะครับผมเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเราสามารถ manual เปิด manual จากตัว ทามเมอร์ได้เลย โดยสมมติว่าไม่ถึงเวลาเนี่ยเราอยาก test หรือเราอยากเปิดเลยเนี่ยเราก็กด manual ที่ตัวนี้ได้นะผมพอกด manual ปุ๊บ นี่นะผมก็คือ เสียงและแสง นะครับที่เราจะได้นะผมก็คือตัวนี้เป็นตัว ที่บอกว่ากระรอกไม่ชอบนะผมทั้งแสงกระพริบด้วย แล้วก็ยัง มี เสียงที่มีความถี่สูงนะผมสำหรับการไล่กระรอกโดยตรงเลยนะครับ คราวนี้ ถ้าเราตั้งเวลาเนี่ยมันก็จะทำงานตามช่วงเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ เราก็แค่เสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้เลย แล้วก็เดี๋ยว ทามเมอร์เนี่ยมันถึงเวลาปุ๊บมันก็สั่งเปิดให้เราเองอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็เอาตัวนี้ไปแขวนนะครับ เราก็จะมีที่แขวนเอาไว้ให้มัดเชือกนะครับ แล้วก็เอาขึ้นไปแขวนที่ต้นไม้เลยนะครับ ต้นทุเรียนของเรานะครับผม ต้นที่เราต้องการแขวนนะครับ บางคนก็เอาไปแขวนในต้น มะม่วงนะผมมะม่วงที่ลูกค้าปลูกขายเนี่ยก็จะเป็น พวกมะม่วงอกล่องบ้างมะม่วง น้ำดอกไม้บ้างนะครับกระรอกชอบเหมือนกันนะครับก็เอาไปแขวนได้เหมือนกัน นะครับผมตัวนี้ ทำเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้ลูกค้าสั่งเอาไว้นะผมก็คืออยู่ น่าจะ ปราจีน นะครับผมหรือกาญจนบุรีเนี่ยไม่แน่ใจนะผมก็คือ สั่งเอาไว้1ชุดเดี๋ยวเราก็เตรียมส่งนะเพราะเราเดี๋ยวเรา เซตเวลาให้ลูกค้าไปพร้อมเลยไปถึงก็เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้เราก็ สามารถ สั่งประกอบได้นะผมใครสนใจนะเอาไปไล่กระรอกนะผมเพื่อ ที่ลดความเสียหาย กับผลผลิตของเรานะครับเป็นทุเรียนเนี่ยลูกหนึ่งก็ตกแล้วประมาณ เกือบ500นะครับผมก็คือ3กิโลนี่ก็ปาไป 500-600 ต่อลูกแล้วถ้ามันกินไปลูกหนึ่งก็ นะผมมันไม่ได้กินแค่ลูกเดียวแน่นอนทุเรียนคือมันเจาะเกือบทุกวันนะครับมันมาเจาะเช็คของมันนะครับผมมาเช็คว่าลูกไหนกินได้ไม่ได้เนี่ยมันเจาะแค่ลูกละพูเท่านั้นก็ทำให้เกิดความเสียหายกับสวนเราแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ดีไซน์ชุดนี้นะครับชุดนี้เราขายไปหลายชุดแล้วนะครับก็คือเอาไปใช้นะครับลูกค้าที่อยู่ ภูเก็ตอะไรพวกนี้เนี่ยเขาปลูกทุเรียนไว้เหมือนกันเขาก็เอาไปใช้ก็ได้ผลนะครับผมก็คือเขาก็มีการสั่งเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีการบอกต่อนะครับผมลูกค้าอื่นๆก็สั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับเป็นตัวนี้ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม เบอร์โทรนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ ด้านล่างตัวคลิปวิดีโอนะครับก็จะมีลิงก์นะครับเว็บไซต์เว็บเพจนะครับสามารถเข้าไปดูผลงานอื่นๆของเราได้นะครับผม เราก็จะมีออกแบบดีไซน์รูปแบบตู้ control อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมก็คือตัวนี้ ที่เราลงเอาไว้ก็จะมีแบบโซลาร์เซลล์นะครับ สำหรับ ใครไม่มีปลั๊กไฟดึงไปถึงไม่ได้อยู่ใกล้บ้านหรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถใช้โซลาร์เซลล์นะครับเป็นรุ่นโซลาร์เซลล์ได้นะครับแบบไล่กระรอกนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ รีวิวแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ